สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับรายการเพื่อประชาชนช่วงพูดตรงประเด็นกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลค่ะวันนี้ประเด็นที่เราจะพูดคุยกันนะคะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนโดยตรงหลายคนบอกว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตเรานะคะเป็นเรื่องที่เราจะสามารถดูแลตัวเองดูแลคนที่เรารักนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิทธิต่างๆนะคะเสรีภาพที่เราจะทำสิ่งใดได้โดยไม่ผิดกฎหมายนะแล้วเราก็มีความสุขด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญในเรื่องนี้นะหลายคนถามว่าเอ๊ะในประเทศไทยของเราเราคุยกันถึงเรื่องสิทธิและเสรีภาพกันเนี่ยมาพอสมควรนะแต่ปัจจุบันนี้มีความคืบหน้าไปอย่างไรบ้างเราจะมาสนทนากันค่ะกับท่านอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพค่ะท่านอธิบดีเรืองศักดิ์สุวารีค่ะสวัสดีค่ะท่านอธิบดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะคือบ่อยครั้งนะคะที่เราได้ยินข่าวในบ้านเมืองแล้วเราก็จะได้ยินเลยว่าจะมีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเข้าไปช่วยในเรื่องของเงินเยียวยานะฮะแต่นั่นหมายความว่ามันก็จะมี มีความสูญเสียเกิดขึ้นแล้วนะฮะมีคนที่ถูกละเมิดสิทธิ์ว่าอย่างนั้นนะฮะมีคนที่ถูก ทำเกินไปบ้างก็เลยอยากจะถามท่านอธิบดีว่าทุกวันนี้นะฮะงานเรื่องของการขับเคลื่อนสิทธิและเสรีภาพในประเทศไทยของเราเป็นยังไงบ้างคะท่านคะ
ครับ ขอบคุณครับ เอ่อผมเริ่มอย่างนี้นะครับว่าการขับเคลื่อนงานด้านสิทธิมนุษยชนของประเทศไทยเราเนี่ย
อือฮึ
เอ่อเราประเทศเรามีคณะกรรมการคณะหนึ่งนะครับ ตั้งโดยท่านนายกรัฐมนตรี ชื่อคณะกรรมการขับเคลื่อนงานด้านสิทธิมนุษยชนของประเทศไทย
อ๋อเป็นคณะกรรมการเลยนะคะ
นะครับครับมีท่านรองนายกวิษณุเครืองามเป็นประธาน
ค่ะ
คณะนี้แหละครับจะเป็นนกลไกในการขับเคลื่อนงานด้านสิทธิมนุษยชน ถามว่าขับเคลื่อนอะไรบ้าง
อือฮึ
นะ งานด้านสิทธิมนุษยชนของประเทศไทยวันนี้เราขับเคลื่อนผ่านเรื่องหลักๆก็คือขับเคลื่อนผ่านแผนสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
เรามีแผน
มีแผนเดินทางมาถึงแผนฉบับที่ห้าแล้วพศสองพันหกสิบหกถึงสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
อ๋อ แผนละห้าปี
นี่คือแผนที่หนึ่งกลไกที่หนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
กลไกนี้เนี่ยเป็นเรื่องระหว่างภาครัฐ กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนที่เขาเรียกกลุ่มกลุ่มเปราะบาง
อือฮึ
นะครับกลุ่มเปราะบาง
ค่ะ
เช่น กลุ่มที่เป็นผู้ป่วย เอช ไอ วี กลุ่มที่เป็น ผู้สูงอายุกลุ่มเด็กกลุ่ม
คนเร่ร่อน
คนที่เป็น แอล จี บี ที หรือว่ากลุ่มต่างๆเหล่านี้นะฮะที่มีหรือแม้แต่ผู้พ้นโทษ
อ๋อ ค่ะ
นะเป็นเรื่องที่ ถูก เขาบอกว่าไม่เท่าเทียมนะครับเราก็ใช้แผนเนี่ยเข้าไป
ค่ะ
ทำให้ภาครัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ยกระตุ้นแล้วก็ร่วมมือกันทำให้กลุ่มเปราะบางเหล่านี้ได้มีโอกาส เท่าเทียมกับพี่น้องทั่วไปนะนี่คือ
อืม
ภาครัฐกับภาคประชาชนนะครับ
ค่ะ
อีกอีกกลไกสำคัญก็คือเรื่องของแผนปฏิบัติการระดับชาติว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชน
ธุรกิจเหรอคะ
ธุรกิจกับธุรกิจทำเพื่อหวังกำไรโอเคถูกต้องแต่วันนี้เนี่ยนะครับ
ใช่ใช่
ทาง ยู เอ็น ก็ดีนะครับทาง
ค่ะ
ทางยุโรปหรือทางต่างประเทศเนี่ยเขาก็คุยกันเรื่องธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนหมายความว่าท่านทำธุรกิจประกอบการก็ท่านทำกำไรของท่านไป
ค่ะ
นะครับแต่ขอให้ท่านเคารพสิทธิมนุษยชนอันนี้เป็นเรื่องการขอความร่วมมืออันนี้เป็นเรื่องระหว่างธุรกิจกับธุรกิจโดยมีภาครัฐกำกับนะครับ
อ๋อ
ท่าน ท่านทางสหประชาชาติก็ให้หลักการ ชี้แนะนะครับไกด์มาแนะนำมาบอกว่า ทำธุรกิจเนี่ยขอให้ยึดหลักสามเสาหลักนะครับ
ค่ะ
ป้องกัน คุ้มครอง
อ๋อ
เยียวยาป้องกัน
ป้องกัน
คุ้มครองเยียวยานะครับประเทศไทยเราก็เอาหลักการนี้นะครับมาหารือกับภาคธุรกิจ
คุ้มครอง ค่ะ อือฮึ
ทุกภาคของประเทศไทยเลย ก็ได้ข้อตกลงร่วมกันว่าประเทศไทยเรา ยึดสี่ด้านไว้ก่อน นะครับแผนธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนเดินทางมาถึงระยะที่สอง
อือฮึ
ปีหกหกถึงเจ็ดสิบเหมือนกันนะครับระยะที่สองแล้วเรายังยึดสี่ด้านเหมือนเดิมคือเรื่องของดูแลกันเรื่องแรงงาน
ค่ะ อือฮึ
ดูแลกันเรื่องสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ดูแลกันเรื่องนักปกป้องสิทธิมนุษยชนนะครับแล้วสุดท้ายก็คือ
อ๋อค่ะ
เรื่องของนักลงทุน นะครับเพราะฉะนั้นทั้งสี่ด้านนี้ก็เราก็หวังว่า
ค่ะ
ผู้ประกอบการเนี่ยจะให้ความสำคัญแล้วก็ไม่ไปละเมิดกัน
อือฮึ
นะเพราะฉะนั้นแผนที่สองเนี่ย
ค่ะ
เป็นแผนระหว่างภาคธุรกิจเป็นสำคัญธุรกิจมีทั้งธุรกิจขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็ก
อือฮึ
เราก็ไปขับเคลื่อนผ่านสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้าสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี หรือสภา เอส เอ็ม อี ก็แล้วแต่
ค่ะ
ที่เข้ามาร่วม กันขับเคลื่อนเพื่อให้ภาคธุรกิจในสังกัดของท่านเนี่ย ปฏิบัติตามแผนปฏิบัติการรับชาติธุรกิจกับสิทธิมนุษยชน
อันนี้เหมือนกับ
คุ้มครองเคารพเยียวยา
เป็นกลไกที่เราทำงานแต่เครื่องมือล่ะคะท่านอธิบดี ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ เครื่องมือที่ใช้ประกอบไม่ว่าจะเป็นแผนของนี่แหละภาครัฐนะฮะแผนขับเคลื่อนก็ดีหรือว่าในฝั่งธุรกิจที่เราขอความร่วมมือเขาอะนะฮะ
ครับ
เรามีเครื่องมืออะไรไปช่วยคะท่าน
กลไกที่เพิ่งเกิดขึ้น
ค่ะ
นะเราเรียกว่า คือ เราทำงานตามแผนที่เราทดลองทำในจังหวัดนำร่องมาสิบจังหวัดแล้ว
อือฮึ
แล้วก็ประเมินผลเมื่อระยะที่ผ่านมา
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าเราได้รับข้อเสนอแนะจากพื้นที่ว่า ถ้าอยากจะขับเคลื่อนงานด้านสิทธิมนุษยชนให้มันเป็นรูปธรรม
อือฮึ
มีเจ้าภาพชัดๆเนี่ย ควรจะตั้งคณะกรรมการขึ้นที่จังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศสักหนึ่งคณะ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็นำเสนอคณะกรรมการคณะกรรมการเห็นชอบวันนี้ประเทศไทยตั้งคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนงานด้านสิทธิมนุษยชนจังหวัด
ค่ะ
ต่อท้ายด้วยทุกจังหวัดทั่วประเทศตั้งเรียบร้อยหมดแล้วทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด รวมกรุงเทพมหานครด้วย
ค่ะ
นะนี่เป็นกลไกที่ตั้งขึ้นมาแล้วนะฮะแต่อยากจะย้อนนิดนึงว่านอกจากเรื่องของเมื่อกี้นี้เราคุยกันเรื่องแผนสิทธิมนุษยชนระดับชาติ
อือฮึ ค่ะ
แห่งชาติฉบับที่ห้า เป็นเรื่องของรัฐกับผู้ที่อาจจะเรียกว่าเปราะบางในสังคม อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของภาคธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นในสังคมเรามองเนี่ยน่าจะครบแล้วนะจะครอบคลุม
เต็มละสองแผนประกอบกันนะ
อ่ะทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคธุรกิจ
ค่ะ
เล็กกลางใหญ่มีหมดแล้ว
ค่ะ
นะเราก็กลัวว่ายังอาจจะยังไม่ครอบคลุม
อ๋อ
เราก็เพิ่มคำว่าการส่งเสริมสิทธิและเสรีภาพสิทธิมนุษยชนเข้าไปอีกตัวหนึ่งกลไกตรงนี้จะเป็นกลไกที่เราส่งเสริมผ่านกลไกที่เรียกว่าบวร
อ๋อ
บ้านวัดโรงเรียนบ้านก็หมายถึง
ครอบครัวอืม
จังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้านครอบครัว
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
วัดหมายถึงทุกศาสนาวันนี้เราทำ
อืม
เอ็ม โอ ยู กับทั้งพุทธคริสต์อิสลามซิกฮินดูเราร่วมมือกันที่จะทำงานร่วมกันแล้ว
ค่ะ
นะครับและสุดท้ายคือโรงเรียนก็คือสถาบันการศึกษา เรามีความตั้งใจที่จะขับเคลื่อนผ่านกลไกการศึกษาทุกระดับชั้นตั้งแต่ประถมจนกระทั่งจบมหาวิทยาลัยอันนี้เรามีเขาเรียกว่า
ค่ะ
คู่มือสิทธิมนุษยชนศึกษา เอาไปให้โรงเรียนเนี่ยนำไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติเพื่อ
อือฮึ
หวังว่าเด็กที่จะเกิดโตมาข้างหน้า
อาก็จะได้รู้เข้าใจ
จะเป็นเด็กที่ รู้เรื่องสิทธิรู้เรื่องเสรีภาพรู้เรื่องหน้าที่
อืม
รู้เรื่องสิทธิมนุษยชนอย่างถูกต้องครบถ้วน นะครับที่สำคัญสำคัญที่เราต้องการทำมันคือให้น้องๆเคารพกัน
ค่ะ
นะครับน้องๆรู้สิทธิรู้หน้าที่รู้เสรีภาพรู้สิทธิมนุษยชนแล้ว เราหวังว่าถ้ารู้ครบเนี่ยน้องๆจะไม่ไปละเมิดผู้อื่น
เรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราติดตามข่าวสารในบ้านเมืองเราก็จะเห็นนะว่าเด็กและเยาวชนยุคนี้ก็ให้ความสำคัญนะกับเรื่องของ การออกมาขับเคลื่อนนะฮะในงานด้านต่างๆของสังคมนะฮะแต่ในขณะเดียวกันน้องๆเขาก็ต้องรู้เรื่องของหน้าที่สิทธิและเสรีภาพของตัวเองด้วยนะฮะซึ่งเดี๋ยวในเรื่องนี้นะฮะท่านอธิบดีเรืองศักดิ์เราจะคุยกันต่อเนื่องนะฮะในวันพรุ่งนี้ด้วยนะฮะเพราะหลายคนก็คงอยากจะรู้เหมือนกันว่าในการขับเคลื่อนงานดังนี้เนี่ยเป้าหมายที่เราวางไว้นะฮะเราวางไว้ยังไงบ้างไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายระยะสั้นระยะกลางหรือว่าระยะยาวแล้วก็ประกอบกับเราก็ได้คณะรัฐมนตรีชุดใหม่แล้วนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านใหม่ด้วยจะมีการสืบสานงานนะฮะด้านการขับเคลื่อนสิทธิและเสรีภาพของประเทศไทยเราอย่างไรพรุ่งนี้ห้ามพลาดนะฮะแต่วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านอธิบดีเรืองศักดิ์สุวารีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยค่ะ